ค่ะ ตอนนี้นิชาอยู่ที่แถวแถวสวนทัศน์นะคะ ตรงนี้เขาเรียกกันว่าสวนทัศน์นะ ด้านหลังนี้จะมีบึงน้ำแล้วก็จะมีที่เขามาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็นนะ แต่ว่านิชาสตอรี่จะพาเพื่อนๆมาชมบัวจ้ะ วันก่อนขับรถผ่านมาแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายก็เลยวันนี้ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะ มีดอกบัวสวยๆไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนดอกบัว แต่ว่าอยู่ไกลไปหน่อยนะคะ จะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะตรงนู้นอยู่ฝั่งนู้นสีชมพูสวยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนู้นไกลๆเลย 1 2 ดอกที่3แล้วก็ดอกที่4จ้า มีตรงนี้อีก1ดอกนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ดอกนี้ นี่นะคะ ดอกตูมๆใหญ่ๆเลยนะคะ มีเสียงนกด้วยนี่ค่ะ ดอกนี้ ดอกบัวดอกนี้สวยมาก แต่เขาน่าจะบานมาหลายวันแล้วนะคะ มีเสียงนกด้วยนะ ตรงนี้แบบว่าร่มรื่นมากๆเลย เสียดายว่าวันนี้ ดอกบัวน้อยไปหน่อยนะคะ เจอแค่ 2-3 ดอกเอง ให้ดูบรรยากาศนะคะ ต้นฉำฉาแบบว่าต้นใหญ่มากๆ ร่มรื่นมากๆ แต่ที่สำคัญ เจอกล้วยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ดูกล้วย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 น้ำว้า เครือใหญ่ๆเลยนะคะ นี่มีตรงนี้อีกเครือนึงนะคะ อันนี้ยังเล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็ ริมน้ำนู้นนะคะ มีอีกเครือนึงตรงนู้นนะ ร่มรื่นสวยงาม สามารถมานั่งเล่นชิลๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงนกร้องด้วยค่ะ ได้ยินเสียงนกร้อง นกน่าจะอยู่บนต้นฉำฉาได้ยินเสียงนก เพื่อนๆได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกชัดเจนมาก จิ๊บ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 นะคะ บรรยากาศกันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ